ลี่ซื้อลี่ตัวซื้ออย่างนะลูก
ซื้อหวีไปได้หวีผมมา2 วันแล้วบ่มีหวี พี่เจ้าซื้อผมซื้อหวีได้เลย
ทินเอาคนละอันไปเลยแหละ
แม่อันนี้ไผ่จะแย่หา
อ้าวหวีตัวแล้วอ้าวตัวต้องใจนะ
ตัวต้องใจเองใจ
เอาอันหนึ่งนะ
อันกี่บาทลูก
แล้ว
อ๋ออันละ10 บาท
หวีละ10 บาทให้แม่ให้อันหนึ่งกับอันนะ
อุ้ยแมว
แม่เอาบ่ใครมี10 บาทเท่าแม่
มามี
แม่ก็อยากสุนกับวัยรุ่น
เอาสามสีเลยของแม่สีชมพูนะ
สีชมพู
แล้วก็ห้ามใจของแม่เด้อแม่เอามาตัวฮักหวีของแม่อย่าง
พี่คะเอาหวี
คุณแม่ไม่ได้หวีผมมา you know
กี่วันเหรอ
มา2 วันแล้วแหละหวีมันฮักแต่นะ
แม่เอาอย่าง
Sorry, I haven't actually brushed my hair.
อันนี้บ่เอาสีชมพู
เอาสีชมพู อันตะไดลี่
10 บาท
10 บาท
อันนี้ทุกวันอาบน้ำต้องใช้ครีมนวดเพราะหูมันแบบมีหวีแล้วก็ในเช้าวันต้องอย่า take up คือครีมนวดให้มันนุ่มๆแต่แล้วก็ออกมาห้องน้ำมันนี่ผมนุ่ม
หนุ่มก็ตัวใส่ครีมนวดก่อนนะ
ถึงใส่ก็เพราะมันแบบมีหวีแน่
ไปงานไหนผมกับปุ๊
อุ้ย
อ้าวหวีตรง
หวีเก็บแตกแล้วระวัง
หวีหน้าร้านนี่เลยเนาะ
ไปกันต่อรถเขียงนะครับแต่รถซื้อแกงจะไปเลงได้
อันไหนกิน
มะลิกับกระถินตำมะตืนว่ะ
แม่ก็ลองเอาอันหนึ่ง
พูดจากกัน
ได้เจ้า
กินเอาอย่างลูก
ตามมาต้อง
แต่มาต้อง
ต้องมะลิต้องบอกว่าบ้านตายายลำนะ
อ๋อเจ้ากำลังว่าดำเนาะ
อันนี้มันต้องอะไร
ว่าลำลำล้ำไปเหี่ยว่าได้
อ๋อเจ้า เอารถอย่างบอกแม่กล้าเพิ่นกันลูก
เอารสแซ่บๆเลยเจ้า
ขึ้นไปนั่งบนกับเจ้าเดี๋ยวพี่ไปส่งให้
แม่
อ๋อนั่งบนกะ
อ๋อ
ก็ไดชั้นสองบอก
เจ้าเนี่ยจะขึ้นบันไดนะเจ้า
แม่แล้วก็มันมีอาหารตามสั่ง
อ๋อเจ้าขอพัดกะเพราด้วยกับเจ้า
ได้เจ้าเดี๋ยวน้องจดไว้เนาะพี่น้อง
คัดกะเพรา
แม่มันมีพัดที่มาชอบที่มี
คัดคะน้าหมู
เอาคะน้าหมูกรอบหรือจะเอา
มีพี่มีหมูชิ้นแล้วก็มีหมูสับแล้วก็มีกุ้งมีปลาหมึกละเอียดเจ้า
นี่เอาผัดกะเพราหมูสับเจ้าไข่ดาว
เอาต่ำกระท้อนหนึ่งนะคะแล้วก็มะลิเอาอย่างกระเจ้า
ผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวเจ้า
เพราหมูสับไข่ดาวนะคะ
นี่หมูยอก็เจ้า
หมูยอบะหมี่เจ้าละไข่ดาว แล้วก็พี่เอาอย่างกะค่ะ
เอาผัดกะเพราหมูสับเจ้า
กะเพราหมูเอาไข่ดาวกับเจ้า
อ่าเจ้า
เอาเจ้าเจ้าเหมือนบังคับจังเจ้า
เอาเหมือนกันเจ้าหมูสับ
เป็นสามเลยเนาะเจ้าไข่ดาวสามแกนเลยเนาะเจ้าเครื่องดื่มหยิบขึ้นไปได้เลยนะคะเพราะว่าตังบนมีน้ำเจ้า
เจ้า
แต่ห้องน้ำมี
นี่แม่ขอน้ำเปล่าแก้วหนึ่งลูก ขวดหนึ่ง
เมี่ยงคำก็มีนะเจ้า ไอติมกินก่อนก็ได้ค่ะ
เอาน้ำเปล่าเลยกัน
แซ่บ
แซ่บ
อร่อยมาก
ลำลี่ถินตัวมากินอันต่ำมาต้องถึงแม่กำปองเลยกะ
ล้ำ
โอ้ my god แม่ อร่อยมาก
ลำก่อ
น้ำลายไหล
ลำก่อเจ้า
ล้ำ
ลำมาก
ลำเหลียดจังอ่ะ
แปลไม่เป็นค่ะ คงแปลไม่เป็น
โอ้ my god กินแล้วก็น้ำลายไหล
พอเจอต่ำมาต้องแล้วรู้สึกจะได
ดีใจมาก ขออนุญาตให้กินได้ไหม
เดี๋ยว
สวยลูกครึ่งไหนครับ
I see from Roti
ลูกครึ่งอังกฤษค่ะ ลูกครึ่งพะเยาอังกฤษ
อืม แม่แล้ว